สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles วันนี้ก็ยังอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ทุกคนก็คึกคักนะคะ แต่ละร้านคึกคักมากเลย น้องๆก็มาเดินเลือกซื้อผ้าเยอะแยะมากมายนะคะ มาจากทั่วสารสารทิศเลยนะคะ ไม่ว่าแต่ร้านไหนนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการหาผ้าดำนะคะ ที่งานงานมงคลนะคะ ทุกคน นี่ร้านนะคะ อันนี้เป็น EP ที่หกนะทุกคนเนาะ ในการทำผ้าไหมในวันนี้นะคะแอดมินจะกลับเก็บผ้าไหมเป็นช่วงๆนะคะ เพราะว่าคึกคักนะคะ คนคึกคักมากนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นร้านของหนุ่มๆนะคะ รัชนนท์ก็จะไลฟ์ผ้าไหมอยู่เราจะไม่เข้านะทุกคนเพราะน้องๆไลฟ์ผ้าไหมอยู่ นี่นะคะ นี่ครับ คนเยอะค่ะทุกคนคนเยอะมากนะคะ คนเยอะในแต่ละร้านเลยนะคะ ทุกคนเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันนะคะ บรรยากาศตลาดนัดผ้าไหม นะคะไปเดี๋ยวเราเดินต่อกัน นะคะนชานนท์ซิวนะคะทุกคน ของร้านน้องๆสวัสดีลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ รวยๆเด้อวันนี้เด้อ <laughs> รวยๆเฮงๆวันนี้ไป ให้ทุกคนเราเดินก่อน รู้สึกเหนื่อยมากเลย เนี่ยคนมาเยอะนะ นี่ก็จะเป็นร้านผ้าไหม นะคะนี้นะ โอเคนะพี่นายรัตน์สวัสดีค่ะคืองามแต่ละพี่ เฮ้ยสวยงามแต่ อันนี้ชุดธรรมดาหรือว่าชุดผ้าไหม
ชุดผ้าไหม
โอ้โหสวยจังเลย ที่ทางร้านตัดเองใช่ไหมคะ สุดนี่เท่าไรเนาะมดนี่
เออ ค่า ค่าตัดพันห้าร้อยแล้วก็ค่าผ้าอีกสองพัน
อืม สองพัน
ตัวละสามพันห้า
ตัวละสามพันห้าข้างบนล่างเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตัวละสามพันห้า
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันทั้งหมดนะคะทุกคนเป็นผ้าลายดอกสวยเลย
อันนี้ผ้า อันนี้ผ้าสี
ให้หนูดูหน่อย
ตะโกสาม
ตะโกสามตะโกนะคะนี่สวยมากเลยค่ะทุกคนจื้อนั่งแบบสวยทำแหละ <laughs> สวยงามนะคะ ให้ลายช่วงนี้เนาะเขาเรียกลายอะไรพี่นาง
ลายเกะจิงเกะ
ไอชิ
เกะจิงเกะ
แกไอชังแก
ลูกาลูกา ไม่ใช่เกะเกะจิงเกะ
ลูก แกไอชังแก
อ่าถ้าเกิดว่าเอ่อ กลาสนันอย่างนี้ ร่างเหเกะเกะเกะ
แกแกเลยสแก
เรารู้แต่ภาษาเขมรอันนี้อันนี้
แล้วถ้าแปลเป็นภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ
เกะจิงเกะนะ กา
กากากาเอว
กาเอล
จ้ะ
กาเอว
เข้ากันมากเลย
กาเอว
แมทมากชุดนี้นะ
ไม่ก็มันชุดเดียวกัน
ชุดเดียวกันแกตัดอันนี้หมดผ้ากี่ผืนคะนี่
พื้น แต่ว่าเรามาออกแบบ ผ้าเสื้อก็หนึ่งผืนผ้าถุงก็หนึ่งผืน
ผ้าถุงหนึ่งผืนเสื้อหนึ่งผืนนะ เจ็ดพันนะทุกคนสวยทั้งหมดเจ็ดพันเอาพี่ให้เขาดูหน่อยพี่ ดูหน่อย เออสวย นี่นายรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็ท่านสามารถที่จะมาเลือกได้นะคะ ของพี่นายรัตน์มาสั่งนะ วันนี้โชว์แบบให้ดูเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวก็คงมีออกมาให้ชมนะคะ
ค่ะเพราะว่ากำลังสั่งโทรอยู่นี่
กำลังสั่งทออยู่ใช่ไหมคะ
นี่เอาแต่ชาวบ้านใกล้บ้านนั่นแหละอยู่ในหมู่บ้าน
อ่าค่ะใช่บ้านกำลังสั่งทออยู่นะทุกคน
ก็แต่ก่อนเขาเป็นภาษีตอนนี้พระพระองค์ท่านเสด็จ
เออสวรรคตเออสวรรคาลัยแล้วก็
สู่วรรคาลัยแล้วก็ก็เลยสั่งโท
สามสั่งเลยก็จะมี
อ่าอันนี้อันนี้มันเป็นเชิงแต่เขาเอามาตัดตรงนี้แล้วแต่ช่างค่ะ
เชิง เขามาตัดตรงนี้แล้วแต่แล้วแต่เขาจะเลือกใส่
แล้วแต่เราจะออกแบบ
ออกแบบนะทุกคนแต่ว่า
นี่ผ้าถุงจริงๆคือผ้าผืนนี้แต่นี่เสื้อมัน
อืม อันนี้เสื้อ
ค่ะมันเดียวกันอันเดียวกัน
นะคะเดียวกันก็ตัดให้มันเป็นแมทกันเนาะ
ทำแบบกัน
อือนะคะเจ็ดพันนะทุกคนส่งราคาเจ็ดพันบาทเท่านั้นนะ <laughs> ผ้าไหมกระแพงแล้วเนาะใส่สิมาตัดนะแต่ละสุดแล้วเนาะพี่น้อง
จ้าก็ต้อง
นะคะพี่นายรัตน์
ชีวิตนี้เกิดมาก็ได้ใส่
ผ้าไหม สุรินทร์นะคะอืมที่ไม่ได้ใส่ ขนุถึงลอตเตอรี่นุสิบสั่งอยู่ <laughs> อันเจ็ดพันเนาะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> นึกก็ขึ้นแล้วก็ดีอยู่เลยเพราะว่าผ้าไหมแต่ละชุดมีแต่ลูกๆเขาสั่งให้ไงเออ มันคนเฒ่าแล้วเนาะหาเงินบ่ได้ <laughs> เนี่ยนะคะทุกคนนะนายรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะสวยงามนะคะก็มีผ้าสีผ้าอะไรให้เลือกมากมายเลยนะทุกคนตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะพี่นายรัตน์ก็จะมีอยู่ที่ตลาดกรีนมอลล์ด้วยนะคะ เอฟ ซี ก็มาเลือกได้นะคะ หน้าที่ว่าการอำเภอวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ที่ เอ่อตลาดนัดกรีนมอลล์นะคะพี่ กำลังคือแรงก็ลดลงบ้างแล้วก็จะผ้าไม่เยอะนะทุกคนเพราะว่าไม่มีคนช่วยนะก็ทำตามกำลังหรือว่าถ้าอยากได้ก็มาที่ร้านแล้วก็สั่งนะคะพี่ก็จะจัดมาให้เลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าตะวันรัศมี
อ่า เออนะคะก็แจ้งไปเลยว่าแฟนคลับแอตตะวันรัศมีนะคะจะได้ในราคาพิเศษด้วยนะทุกคน นะโอเคนะคะทุกคนเนาะวันนี้มีโหรูปหล่อ สวัสดีครับมาจากไหนเนี่ย
บอกเลย
หนูหนูมาจากไหนลูก
มาจาก สัตว์ครับบ้านยางตลาดครับ
ฮะ
มาจากบ้านยางตลาด
ปราสาทพนมบอกสิ
ปราสาทพนมบ้านเรานี่นะ โอ้มาเที่ยวนะครับเขาเอามวนอยู่แต่เขายังตื่นกล่องอยู่อยู่ปไหนแล้วครับ
ปห้าครับ
อยู่ปห้าเรียนที่ไหนลูก
โรงเรียนบ้านปราสาทครับ
โรงเรียนบ้านปราสาท อำเภอปราสาทเรา
ใช่ครับ
ครับจังหวัดสุรินทร์นะคะโอ้โหเก่งนะโรงเรียนบ้านปราสาทนะคะเป็นได้แสดงอะไรกับเขาไหมโรงเรียนปราสาทเนี่ยเขามีการแสดงเยอะนะ <laughs> โอ้เป็นนักร้องด้วยเอาเอาสักเพลงหน่อยเอาสักเพลงหน่อยสักท่อนหนึ่งหน่อย อ่ะลองลองเอาลองสักท่อนหนึ่งหน่อย
ได้เลย
อ่ะ
เพลงลูกทุ่งครับ
อ่ะเพลงลูกทุ่งอ่ะเพลงลูกทุ่งอ่ะครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งอ่ะ
เพลงเตวจาน
อ่ะจ้าอ่ะอ่ะโอเค
แตวจ้า
อืม
เห็นใจเถิดนะแตวคง พี่ พี่ รักแต๋วมานาน ทุกวันคิดถึงคนดี แต๋วไม่ปราณีพี่บางหรือไร
โอเคครับขอบคุณครับแต๋วฉานะคะโอ้ยน่ารักมากเนี่ยได้ฟังเพลงด้วยทุกคนโหยาย เนี่ย ตะวันรัศมี ลองแล้วค่ะนะคะพอดีได้เจอนักร้องด้วยนะคะทุกคนวันนี้ โอ้ยอากาศเย็นมากเลยอ่ะ อืม บ่ค่อยถ่ายคลิปวิดีโอ ก็ค่อยถ่ายไปลงเฮ็ดคอนเทนต์นะคะนะทุกคน เห็นนะคะนี่คือบรรยากาศตลาดนะคะทุกคนคนเยอะมากเลยนะคะวันนี้บรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์นะตลาดผ้าไหมสุรินทร์คนมาเดินเยอะแยะมากมายนะคะบรรยากาศคึกคักในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะก็มา เลือกซื้อผ้าไหมเดินเที่ยวกันได้เลยนะคะวันนี้คึกคักแอดมินก็เลยเก็บบรรยากาศให้ชมเป็นช่วงๆกันนะนะคะอันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมอำเภอจอมพระนะคะ หลากหลายมากมายอยู่ตรงนี้นะคะของแม่แดก แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อำเภออำเภอจอมพระนะทุกคนก็มาเลือกกันได้เลยนะคะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ ก็หวังยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในสาระและความเพลิดเพลินจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้าไปชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ